Mari-P Channel
เล่ห์ตะวันตอนที่ยี่สิบแปด ท้อง คุณอาเมามากแล้วนะคะเดี๋ยวจะกลับไม่ไหวนะ โรสร้องบอกมานพที่ตอนนี้เมาจนไม่ได้สติแล้วเธอพยายามแบกร่างของมานพกลับแต่มานพกลับผลักเธอออกแล้วก็กลับไปกินเหล้าตามเดิม ไอ้พวกงี่เง่า จะเอาของแต่เสือกไม่ดูว่ากูยังส่งไม่ได้ ของที่ไอ้ตะวันมันเผาแค่นี้ก็ชิบหาย ไปตั้งเท่าไหร่แล้วกูอยากจะยิงแม่งให้ตายนะถ้าไม่ติดว่าโคตรพ่อโคตรแม่มันถือหุ้นสำนักข่าวหลายที่ มันได้ตายห่าไปแล้วชิบหายหมดโดนพวกนักข่าวขุดจนสาวตัวเจอแน่ พวกนักข่าวเก่งกว่าตำรวจเยอะ นี่ยังไม่รวมพี่เขยหมัดหมาดของมันที่เป็นตำรวจอีก มันสร้างความปลอดภัยให้ตัวเองจนใครก็แตะไม่ได้ ทุกวันนี้น่ากลัวกว่าปืน มันคือกล้องนะ มานพระบายความในใจให้โรสฟังแต่โรสไม่ได้อยากฟังเธออยากกลับแล้ว กลับเถอะค่ะคุณอา ไออาร์ตไออาร์ตมันไปไหนอะทำไมลูกกูมันไม่เก่งเหมือนลูกคนอื่นบ้างวะ บอกให้พาตำรวจไปจับคนที่บ้านไอ้ตะวันป่านนี้มันเสือกหายหัว สงสัยไปอยู่กับพวกอีตัวอีกแล้วล่ะสิ วันวันไม่เคยทำอะไรให้กูรู้สึกดีสักอย่างเลย คำด่าจากคนเป็นพ่อสร้างความน้อยใจให้ลูกชายที่เพิ่งจะมาถึง องอาจที่เห็นพ่อของเขาไม่กลับบ้านก็มาตามแล้วเจอพ่อของเขาเมาแอกับโรสที่พยายามจะเอาพ่อของเขากลับแต่โดนพ่อของเขาผลักออกอยู่ตลอดเวลา องอาจไม่เข้าใจว่าโรสจะมาทนพ่อของเขาที่งี่เง่าทำไมเธอทั้งสวยรวยไม่จำเป็นต้องเกาะพ่อเขากินเลยสักนิดแถมยังพร้อมจะช่วยเหลือพ่อของเขาที่ตอนนี้เมาจนหลับไปแล้ว ถอยไป ฉันจะเอาไปเอง ขอโทษค่ะพี่อาร์ต ฉันเอาคุณอากลับไปไม่ได้พี่อาร์ตอาจจะต้องเอาคุณอากลับไปเอง ได้ใช่ไหมคะฉันจะเรียกแท็กซี่กลับบ้านเองค่ะ ไม่ต้องหรอกฉันจะไปส่งพ่อที่บ้านแล้วจะแวะส่งเธอด้วยพ่อเมาแบบนี้ฉันไม่อยากอยู่บ้านหรอกนะ องอาจแบกคนเป็นพ่อขึ้นรถด้วยความช่วยเหลือจากโรสเธอยอมควักกระเป๋าจ่ายค่าอาหารแสนแพงที่พ่อของเขาหน้าใหญ่เลี้ยงพวกลูกค้า หลังจากส่งมานพที่บ้านแม่ของเขาก็มารับร่างคนเป็นสามีนี่คงเป็นครั้งแรกที่โรสได้เข้าบ้านของมานพและองอาจ หญิงสาวที่เป็นแม่และเมียของผู้ชายที่เธอใช้สามีร่วมกับเขา เธอมองคนพวกนี้อย่างเครียดแค้นหวังที่จะเอาคืนให้ได้ แต่มันกลับผิดคาดแรงตบมหาศาลตบเข้าที่หน้าของคนเป็นภรรยาอย่างแรงจนคนเป็นลูกชายต้องรีบเข้ามารับร่างของแม่เอาไว้ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ฉันจะเดินเองอุ้ยนางแก่นี่ มานพเดินโซเซขึ้นบ้านไป ทิ้งโรสไว้อยู่ตรงนี้รับหน้ากับเรื่องราวที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้น แม่ไม่เป็นไร นี่ใคร แฟนอาร์ตเหรอน่ารักจังเลยนะ แต่ไม่ใช่หนูผิงพ่อเขาจะยอมเหรอลูก เออเออแฟนผมแม่อย่าให้พ่อรู้นะว่าผมมีแฟนอะอย่าบอกนะว่าผมพาเธอมาไม่อยากให้แม่โดนตีอีกอะ ผมพยายามตามใจพ่อแล้วช่วงนี้ก็คงจะสงบลงได้บ้าง ผมไปส่งแฟนก่อนนะแม่ ผมอาจจะไม่กลับ แม่ก็นอนแยกห้องแล้วก็ล็อกประตูดีๆนะ องอาจบอกคนเป็นแม่ที่ตอนนี้มองเขาและโรสด้วยรอยยิ้มแป้นมาทำให้โรสต้องยิ้มตอบตามมารยาทไม่บอกไม่บอกแม่ไม่บอกหรอกนะพ่ออยากได้หนูผิงจะตายแม่บอกไปอาร์ตก็โดนซ้อมอีก แม่จะเก็บไว้เป็นความลับอย่างดีเลยล่ะ ประโยคจากปากของคนเป็นแม่ทำให้โรสต้องสะอึกมองหน้าองอาจแม้จะสงสารแต่แผนของเธอมาไกลเกินกว่าจะหยุดได้แล้ว ทำให้เธอต้องรีบขอตัวลากลับตามมารยาทแล้วคุณนายเจ้าของบ้านก็ออกมาส่งเธออย่างดีในฐานะแฟนลูกชายองอาจพาเธอมาขึ้นรถพร้อมกับถามทางไปคอนโดของเธอโดยที่จะแวะไปส่งเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เธออยากจะถามแต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไร ไม่ต้องมามองหน้าฉันบ่อยๆไม่ต้องมาสมเพชฉัน สมเพชตัวเองที่โง่โดนพ่อฉันหลอกดีกว่าลืมเรื่องวันนี้ไปพ่อฉันกำลังหลงเธอมากเธอเองก็สวยไปหาผัวใหม่เถอะนะ <sighs> เดี๋ยวเขาก็เบื่อคนอย่างพ่อฉันน่ะนะเขาเบื่อ ก็อย่าไปยื้อ จะตายไม่รู้ตัวได้นะ นี่คือคำเตือนเหรอคะ ใช่เธอไม่มีทางได้แต่งกับพ่อฉัน แม้เธอจะพยายามแค่ไหนก็ตาม พ่อเกาะกินเงินแม่ของฉันอยู่นะเขาไม่มีทางหย่าหรอกเลิกฝันเป็นเมียรัฐมนตรีได้เลยไม่มีทางหรอก เลิกไปซะ องอาจบอกถึงความจริงที่ไม่ได้สวยงามให้โรสฟังแต่เธอรู้อยู่แล้ว ถึงความไม่สวยงามนี้เธอเตรียมใจมาแล้ว พี่จะไปไหนต่อคะ กินเหล้าหาหญิงฟันมั้งเบื่อ พี่ไม่อยากได้นางผิงจริงๆใช่ไหม ถ้าอยากได้พี่คงไม่ทำพลาดแล้วพลาดอีกแบบนี้ พี่แค่ทำชั่วเอาใจพ่อใช่ไหมคะ ประโยคของโรสทำให้องอาจเลี้ยวเข้าข้างทางแล้วบีบเข้ากรอบหน้าของเธออย่างแรงเป็นการทำโทษที่เธอพูดแทงใจดำ มันก็คือเรื่องของฉันนางเมียน้อยไม่ต้องมายุ่งเลย ประโยคที่แทงใจดำของโรสบ้างทำให้โรสทุบเข้าที่ไหล่ขององอาจอย่างแรง <laughs> คิดว่าอยากเป็นเหรอเขาขืนใจฉัน ฉันนั่งกินเหล้าเพราะนางเพื่อนทรยศกับผู้ชายสารเลวที่ทิ้งรักสองปีของฉัน พ่อของพี่มาฉุดฉัน ทำร้ายร่างกายฉัน ขืนใจฉัน ฉันเลือกได้มะ เลือกได้หรือเปล่า ถ้าฉันไม่ไป พ่อพี่จะฆ่าฉันมะ โรสระเบิดอารมณ์ใส่คนที่บีบกรอบหน้าของเธออย่างแรงขึ้นอีก มันแรงจนเธอรู้สึกเจ็บ อ่าพ่อพ่อฉันทำให้เธอล้างแค้นสำเร็จว่างั้น ชั่วจริงๆ ยอมนอนกับคนที่แก่คาวพ่อเพื่อผลประโยชน์ ก็มีต่างอะไรจากอีตัวเหรอวะ จะเล่นตัวหาอะไรนักหนา ผ่านผู้ชายมาจนเยินหมดแล้ว แรงตบหนักๆจากฝ่ามือที่เล็กกว่ามันทำให้องอาจโกรธกระชากเธอเข้ามาเพื่อที่จะปลุกปล้ำทำให้โรสต้องขัดขืนพยายามหนีลงจากรถ อะไรอ่ะผ่านผู้ชายมาเป็นร้อยไอ้ตะวันก็ผ่านมาแล้วพ่อฉันก็ผ่านมาแล้ว องอาจยังพูดไม่ทันจบแรงตบอีกหนึ่งชาก็ตามมาด้วยน้ำตาที่กระทบเข้ากับที่ใบหน้าขององอาจอย่างแรง ไม่ใช่เลย ไอ้คนที่ตายมันคือผู้ชายคนแรก และไอ้คนที่สองก็คือพ่อพี่ ฉันอาจจะแสดงตัวว่าแรง ว่าเคยผ่านมาแต่ที่จริงมันไม่ใช่แบบนั้น คนอย่างพี่จะมาเข้าใจอะไร พี่ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำ ว่าทุกวันนี้ ฉันต้องรู้สึกยังไง แล้วโรสก็ปล่อยโฮออกมายกใหญ่ทำให้องอาจหยุดที่จะทำอะไรที่มันฝืนใจเธอแล้วมองหญิงสาวตรงหน้าที่ปล่อยน้ำตาออกมาไม่ยอมหยุดเฮ้ยฉันไม่ทำอะไรเธอแล้วเงียบดีวะ จะเสียงดังให้ใครมันแห่มาหรือไง พี่มันจะไปรู้อะไร ฉันต้องอยู่ในเงาของเพื่อนมาตลอด ฉันต้องแรงฉันต้องเลิศ เพื่อที่ทุกคนจะได้มองเห็นฉันบ้าง ฉันจะยื้อรักผู้ชายที่นอนด้วยกันมาสองปีด้วยของแบรนด์เนมมากมาย เพียงเพราะฉันรักเขา แต่เขารักเงิน ฉันมีมันเพียงคนเดียว เพื่อนก็ยังมาแย่งฉันไปอีก พ่อพี่ก็ยังมาขืนใจฉันอีก ทำไมชีวิตฉันมันถึงได้ซวยแบบนี้ แม่งเอ้ย รถยังคงฟูมฟายกับชีวิตของเธอมันทำให้องอาจต้องออกรถเพื่อไม่ให้เสียงของโรสทำให้คนข้างนอกเข้าใจผิดว่าเขาทำอะไรเธอ เฮ้ยแหกปากขนาดนี้เขาจะคิดว่าฉันข่มขืนเธอไหมเนี่ย เอาก็ไม่ดีเอาไปพาคนเข้าใจผิดกันไปอีก <sighs> จะพาไปส่งที่คอนโด องอาจขับรถมาส่งโรสที่คอนโดตามที่บอกแต่โรสกลับไม่ยอมลงจากรถจนองอาจต้องลงจากรถเพื่อมาลากหญิงสาวให้ลงจากรถของเขาไปได้แล้ว แต่เขาต้องตกใจเมื่อเห็นที่ข้อมือของเธอมีรอยช้ำเต็มไปหมดเลย ฉันจะลงเองไม่ต้องลาก ฉันแค่กำลังกลัวจะมีนักข่าวเลยมองให้ดีก่อนเท่านั้น นี่พ่อฉันทำร้ายร่างกายเธอ ไม่น่าจะใช่พ่อกำลังหลงเธอไม่น่าจะเป็นไปได้ มันก็เรื่องของฉัน พอแล้ว ฉันจะลงเอง ฟังนะ ฟังฉัน ฉันไม่ได้พิศวาสอะไรพ่อพี่ แต่ฉันต้องการจะเอาตัวรอดจากคดีของแฟนเก่า จบเรื่องนี้ ฉันจะไปจากครอบครัวของพี่เอง แน่นอนว่าเธอโกหก เพราะสิ่งที่เธอต้องการคือความชิบหายของครอบครัวองอาจ ที่ขืนใจเธอ เอออย่าให้เป็นข่าวละฉันเบื่อจะรับผิดแทนพ่อฉันแล้ว เลิกได้ก็รีบเลิกไป ฉันไปละ ด้านชัยชนะ เอ้ยอวสานวันหยุดของผมกับเมีย ตอนนี้ท่านประธานสั่งให้ผมตามโรส เธอมาที่กรุงเทพแล้ว ผมตามเธอมาอย่างนี้สองวันแล้ว เธอคบกับคนพ่ออยู่จริงๆ แถมกลางดึกที่ผ่านมาองอาจมาส่งเธอที่คอนโด มันชัดเจนว่าเธอเป็นของพวกนั้นแน่นอน แต่แบบไหน swinging เหรอ แล้วทำไมต้องร้องไห้ ทำไมองอาจถึงบอกว่าพ่อของมันทุบตีโรส คลืด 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 เสียงโทรศัพท์ทำให้ผมนั้นต้องมองสายที่โทรเข้ามา เอ้ยเมียโทรเข้ามานะ สายสนทนา ใช่ ไอ้ผู้ชายที่ชื่อต้นน่ะมันฟื้นแล้วนะ ในที่สุดงานของน้องก็จบลงสักที ไม่ได้นอนเลย ผมน่ะสงสารเมียมาก แต่เรื่องนี้มันใหญ่มากๆ มากเกินกว่าที่เราจะทำอะไรตามใจได้ อดทนหน่อยนะน้อง จบเรื่องนี้เมื่อไหร่ท่านประธานสัญญาแล้วว่าจะให้พัก ผมเป็นทั้งเลขาทั้งบอดี้การ์ดเป็นทุกอย่างให้ท่านประธาน การจะลางานของผมมันยากมากเลย ผมทำงานไม่เคยพักจนวันที่ผมได้มาเจอคุณ อดทนรอผมอีกนิดนะ ใช่ เมนไม่มา เออ นานแค่ไหนแล้ว ตรวจหรือยัง กำลังจะไปตรวจ ดีใจไหม ดีใจสิ ดีใจที่สุดเลย ไปตรวจนะ โทรมาบอกด้วยนะ ขอให้เขามา งั้นน้องไปตรวจก่อนนะ จบการสนทนา เมียกำลังจะท้องอย่างนั้นเหรอ แล้วงานที่ทำมันทำให้ผมอยู่กับเธอไม่ได้ ผมควรจะทำยังไงดี ท่านประธานงองแงแน่ๆเฮ้ยรายนั้นน่ะติดผมยิ่งกว่าเมียผมซะอีก รักผมเหรอ เฮ้อ เปล่า ขาดคนใช้ต่างหากเล่า ผมนั่งอยู่ในรถคอยสอดแนมหญิงสาวที่อยู่ที่คอนโด ไม่ออกไปไหนตลอดช่วงเช้า พอช่วงบ่ายก็มีรถเบนซ์คันสีดำมารับเธอที่คอนโดเลย มีเพียงแค่โรสที่เปิดประตูเบาะหลัง มือใหญ่ของคนข้างในกระชากแขนของเธอเข้าไปในรถ นี่มันอะไรกันเนี่ย พวกมันเอายาไปโยน แล้วทำไมถึงยังใช้ชีวิตปกติได้วะ ไม่เห็น make sense เลย ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมแทนที่มันจะเรียกนักข่าวมารุมที่บ้านท่านประธาน แต่มันกลับโยนทิ้ง แล้วก็ทิ้งไปเลย ทำไมอ่ะ แถมโง่เอารถของตัวเองมาโดนถ่ายป้ายทะเบียนได้เนี่ยนะ ทั้งที่ปกติทำงานเงียบมาตลอด แต่จู่ๆมาวันสำคัญแบบนี้ ดันโง่ซะได้ คลืด คลืด คลื ด เสียงสายเรียกเข้าทำให้ผมกดรับโทรศัพท์ทันทีเมียผมโทรมาแล้ว น่าจะรู้ผลแล้วผมรีบกดรับสายแบบไม่รีรออะไรปาก็คุยกับเมียตาก็ยังมองรถคันหน้า สายสนทนา ที่รักผลเป็นยังไงบ้างน่ะ ไม่ท้องค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเครียดก็เลยมาช้าหรอมั้ง น่าจะประมาณนี้ทำไมเสียงเมียผมเศร้าจังเสียใจที่เขาไม่มาเหรอ แย่จังเลยนึกว่าจะมีน้องตัวเล็กๆมาวิ่งให้ชื่นใจน่ะ เออที่รักวางก่อนนะฉันจะต้องไปดูอาการต้นน่ะ <laughs> คงจะต้องเฝ้าดูอาการกันอีกสักหน่อย อืมเดี๋ยวจะรีบกลับ คิดถึงจะแย่อยู่แล้วอยากกอดน้องอยากอยู่ด้วยอยากอยู่ข้างๆนะ ขอวางก่อนนะคะ จบการสนทนา อะไรเมียผมเป็นอะไรจะวางอย่างเดียวเลยสงสัยต้องรีบทำงาน <sighs> แล้วกลับไปง้อซะแล้ว ผมขับรถตามรถของมานพจนมาถึงที่โรงแรมแห่งหนึ่งมันยิ่งชัดเจนว่าสองคนนั้นมีความสัมพันธ์กันผมถ่ายภาพคนที่ฉุดกระชากลากหญิงสาวให้ลงจากรถ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เรื่องนี้มันเริ่มชักจะซับซ้อนเกินไปแล้วสิ ผมตามสองคนนั้นไปถึงโรงแรมจนถึงล็อบบี้ก็ดูเหมือนว่าพวกนั้นจะนัดเจอกับใครผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ดูมีอายุอานามราว ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีผู้ชายคนนั้นมีลูกน้องตามมาด้วยมากมาย โอ้ แถมยังเป็นนักธุรกิจชื่อดังที่ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก เอามาเล่ขายเหรอ คุณอาไม่เอา ไม่เอานะคุณอา ไหนบอกรักอาไงทำทุกอย่างได้เพื่ออาอย่าดื้อเลยนะเดี๋ยวอาจะให้ค่าขนม แต่ทำตัวน่ารักกับพี่โลดเขาหน่อยท่านมานพพยายามจะกล่อมหญิงสาวที่เริ่มร้องไห้ก่อนจะมองหน้าผู้ชายที่ท่านมานพชวนมาเจอ หน้าที่หิวกระหายพยายามเข้าหาคุณโรสอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แลกกัน แล้วเสียงขององอาจก็ดังขึ้น อะไรอ่ะ หญิงสาวที่องอาจพามาถูกผลักไปให้ผู้ชายที่ชื่อโลดผู้หญิงที่มากับองอาจทั้งตกใจและเกิดอาการกลัวแต่ก็ถูกผู้ติดตามของผู้ชายที่ชื่อโลดนั้นจับตัวเอาไว้แล้วก็ลากไปด้วย ผมไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่หรอกนะ ผมไม่ได้ยินอะไรมาก นอกจากเสียงที่มันดังแหลมขึ้นมาแต่ท่านมานพนี่เอารถมาขายแน่ นี่มันอะไรของแกไอ้อาจ ถ้านางนี่มันนอนกับใครก็ได้ฉันก็รังเกียจมัน ถ้าจะอยู่ใกล้ รังเกียจที่มันนอนกับพ่อด้วยเข้าใจไหม คนพวกนั้นกำลังพากันเดินไปไหนผมแอบฟังไม่เสร็จเลยอ้ายนี่มันอะไรกันวะเนี่ย ปวดหัวไปหมดแล้ว ผมพยายามจะปลอมเป็นนักท่องเที่ยวถือถ้วยกาแฟมาดื่มใกล้ๆโต๊ะของคนพวกนั้น พร้อมกับพรางตาพวกนั้นด้วยการเอาหมวกแก๊ปและหนังสือพิมพ์ที่ปกติไม่เคยจะอ่าน เพราะว่าผมอ่าน iPad นะสิ เฮ้ยทำไมตัวเองต้องมาเป็นคนขี้เผือกแบบนี้ด้วยนะ เฮ้ย แกบอกว่าไอ้ตำรวจตินอะไรนั่นมันไปค้นบ้านเราเมื่อเช้าเหรอแกให้มันเข้าไปได้ยังไง เพราะมันมีหมายค้นไงล่ะเมื่อเช้าพ่อหายไปไหนมาพ่อหายไปโผล่มาก็ลากโรสมาให้ไอ้โลดบ้ากาม เมียพ่อไม่ใช่อีตัวนะ องอาจบอกพ่อที่ตอนนี้เงียบแล้วก็เงียบ ทำไมมีเล่าล่ะวะอยากรู้จะแย่อยู่แล้วเนี่ยเรื่องมันเป็นมายังไง ขอโทษนะหนูโรสอาต้องทำไม่งั้นพวกนั้นก็เอาเรื่องยาไปแฉแน่ พวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะหนูโรสนะอย่าเอาแต่ร้องไห้ได้ไหม ครั้งนี้อาขอโทษนะต่อไปไม่มีอีกแล้ว ค่ะ ผมอยากเห็นว่าพวกเขาทำอะไรกันนะผมได้ยินแต่เสียงเพราะโต๊ะที่ผมนั่งมันดันหันหลังให้คนพวกนั้นเลยทำได้แค่อัดเสียงไว้เพื่อส่งไปให้ท่านประธานงานนี้จบได้ได้กลับไปหาเมียสักที ฉันบอกให้แกจัดการนางผิงแล้วทำไมถึงไม่ทำสักทีไหนแกบอกว่าชอบมันนักหนาไงไปฉุดมันได้แล้วไป กูแม่งเสือกมีลูกไม่เอาไหนเลย หมดวาระทางการเมืองเมื่อไหร่พวกเราชิบหายแน่ ทำไมกูถึงไม่มีลูกเก่งเหมือนไอ้ตะวันฉายบ้างวะ เจาะมันไม่ได้สักทีเจาะมันไม่ได้สักทาง มัน save ตัวเองโคตรจะดีตอนนี้ขังตัวเองในสถานีตำรวจเล็กๆที่นักข่าวเต็มสถานีเลยจะทำอะไรมันไม่ได้เลยเหมือนมันมั่นใจแล้วว่าเป็นฉันแต่มันไม่มีหลักฐานอะไร มันขังตัวเองเอาไว้ในสถานีตำรวจนะแสดงว่ามันรู้เป้าหมายของฉัน ว่ายังไงก็เป็นมันแน่ ทำไมคุณอาถึงอยากได้เกาะนั้นนักหนาคะ คำถามของโรสมันทำให้ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันอะไรที่ทำให้ท่านมานพยอมทำขนาดนี้เพื่อไอ้เกาะบ้านั่น <sighs> เพราะว่ามันเป็นทางที่จะออกนอกประเทศได้สามประเทศโดยไม่ผ่านด่านของประเทศไหนเลย มันเป็นที่พักของฉันดี ช่างมันเถอะนาอย่าคุยเรื่องนี้เลยค่ะ เราไปทานข้าวบนห้องกันไหมหนูโรส ขอโทษนะคะ วันนี้ ฉันอยากจะกลับบ้านแล้ว ฉันทุกข์ใจเกินกว่าจะทำอะไรตอนนี้ คุณอาทำเหมือนฉันไม่มีค่า มันเจ็บมากนะคะ โรสที่ลุกขึ้นยืน กลับโดนมานพสั่งให้ลูกน้องลากขึ้นไปชั้นบนโดยที่ตัวมานพเองก็เดินตามขึ้นลิฟต์ไปด้วย <sighs> นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ยิ่งดูก็ยิ่งซับซ้อน ยิ่งดู ผมก็รู้สึกแอบสงสารเธอขึ้นมา อนาคตของเธออยู่ที่คุณแล้ว ขาดหลักฐานก็สร้างให้แล้ว รีบทำให้มันจบสักที นักข่าวพร้อมอยู่แล้วนี่ เสียงที่ดังขึ้นมาข้างหลังผมนั้นทำให้ผมต้องตัวชาว่า เขารู้มาตลอดว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้ แต่เขาก็ยอมให้ผมมาเก็บหลักฐานอย่างนั้นเหรอ คุณทำแบบนี้ทำไมครับ เพราะฉันเบื่อจะรับผิดแทนพ่อแล้ว ฉันช่วยขนาดนี้แล้ว ขอได้ไหม ช่วยผู้หญิงคนนั้นไปด้วย ถือว่าแลกกัน เอ่อ องอาจขอให้ช่วยโรสอย่างนั้นเหรอ แต่ เอ่อทำไม ผมกำลังจะหันไปถาม แต่เขากลับไม่อยู่แล้ว จะให้ช่วยยังไง นั่นผู้ร้ายสั่งฆ่าคนนะ ถ้าช่วยโรสแล้วเมียเจ้านายผมอ่ะ เอ้ย บ้าไปกันใหญ่แล้ว อีกด้าน หมอน้องไปพักเถอะค่ะ แล้วนี่ได้บอกข่าวดีกับแฟนหรือยังเหรอคะ ยังเลยล่ะค่ะ อาจจะเร็วๆนี้ การทำงานของชัยชนะมันไม่เหมาะกับการมีครอบครัว ซึ่งหมอสาวเองก็เข้าใจและรู้อยู่แล้ว แฟนหมอต้องดีใจมากๆแน่เลยล่ะค่ะ พยาบาลหลายคนต่างมาแสดงความยินดี ต่างจากน้องที่ตอนนี้ไม่ได้ยินดีเลยสักนิด โปรดติดตามตอนต่อไป โอ้ย เรื่องนี้ซับซ้อนแล้วซับซ้อนอีก ซับซ้อนจนมันเริ่มจะเฉลยแล้วล่ะค่ะ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อนะ ชัยชนะจะช่วยโรสได้ไหม แล้วโรสเองมีแผนที่จะทำอะไร องอาจมีแผนที่จะทำอะไร เรื่องนี้ทุกคนต่างมีเรื่องมีแผน มีเรื่องราวมี story ของตัวเองกันหมด แล้วแบบนี้ ใครกันล่ะคะที่เป็นคนที่ผิด ใครกันล่ะคะที่เป็นคนที่น่าสงสาร เอ๊ะ พิงหรือเปล่า หรือโรส หรือใครกันแน่ อืม เรื่องราวมันเริ่มชักจะวุ่นไปกันใหญ่แล้วล่ะค่ะ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ